เจอมาแล้ว <laughs> แสบผมมันไม่ได้มันไกลหัวใจมาก ใช่ไหมแม่ เขาบอกว่ามาหาแม่โอเดตแล้วว่างั้น
อ่ะ ใช่แล้วน่าจริง
เขาบอกว่าแสบผมไหมเจ็บกว่านี้ก็ยังทนได้
เนาะโดนทำร้ายจิตใจเรายังทนได้เลยเนาะแค่แสบหัวแหม
เออแค่แสบหัวสิบกว่าไร
เออ
ทรงนี้เลยพะนะ อันนี้บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนทรงนี้แบบสีนี้เซอร์ไพรส์แฟนคลับแน่นอนบอกเลยว่า ร้านนี้มิตรด่าล่างมากได้พี่น้องครับว่าด่าล่างเพื่อไปเขาเด้ ครับว่าด่าล่างเพื่อไปว่าไม่เหยียบร้านเพื่อนเด้ อะไรนะวันนี้อาการยังไงอาการวันนี้หรออาการก็ อาการก็ดีอยู่นะครับไม่มีอะไร แต่โอ้ยเนาะแต่ละวันที่ต้องเจอ อันนี้คือทำผมไปตัดผมมาแล้วแล้วก็มาย้อมสีผมที่ร้านแม่โอเดตนะครับตัวนี้บอกเลยว่า บบอก เล่าเบิงเอาแต่หล่อตั้งแต่ยังไม่อันนี้เลยนะบอกเลย
ได้ค่ะ
<coughs>
ศูนย์เก้าสอง
คลิปนี้ดังแน่คลิปไหนอันนี้ไม่ใช่คลิปอันนี้คือไลฟ์สด
ห้าสองสาม สี่สามเก้าสาม
แสบหัวไม่ไม่ทรมานเพราะมันไกลหัวใจมากหัวใจอยู่ตรงนี้
ห้าสองสาม
<laughs> หัวใจอย่างว่างจะมีใครบ้างจับจอง
สี่สามเก้าสาม
สีอะไรลุ้น
ได้ปะ
อะไรวะ ผมทำสีที่ เอฟ ซี ชอบแน่นอนผมบอกเลย ไม่ไม่แบบไม่ขาดตาแฟนคลับแน่นอนผมไม่ทำสีผมไม่ทำสีแบบ บึ้นบึ้นแน่นอนเออ ผมทำสีแบบ รักชูอยู่
เอา
ดูแพงอยู่
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อืม ไม่ลูกค้าเข้าเราเห็นไหมล่ะ สีนี้เป็นสีแบบสากลสี international แล้วก็เป็นผมตัดอันนี้คือตัดแล้วนะ ไม่ได้ทรงเดิมนะไม่ได้ผมยาวนะตอนนี้คือแบบผมสั้นแค่นี้เองเนี่ย ผมเหลือแค่เนี้ย ตอนนี้ทรงผมเหลือแค่เนี้ยแค่เนี้ย อืม ถ้ากัดแบบนี้เลือดแน่ใช่เป็นสีแบบ สี สีดาราจีน ดาราฮ่องกง ฟุตเชื้อราตามร่มผ้า กาเกียนตามหูดัก สีแบบพระเอกซีรีส์จีน แม่จะทำสีอะไรให้ลูกชายเขาบอก
เอาสีอย่างดีให้เขาถ่ายดิ
สีเขียว
เอาสีเขียวก่อน
<laughs> สีกันบดี ไม่รู้อ่ะ
มันไม่
ขอสีเหมือนแบมแบมก็อตเซเว่นได้ไหม
ห้าสอง
อยากรอคือแบมแบมก็อตเซเว่นเนาะพี่น้อง มีมีแบมแบมก็อตเซเว่นเป็นไอดอล
สี่สามเก้าสาม
มีแบมแบมก็อตเซเว่นเป็นไอดอลเพราะแล้วเราจะต้องไปทำจมูกก่อนให้เรามันเจ้าก่อน แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้
ถ่ายคลิปไว้
บอสเสริมจมูก ถ้าผมเสริมจมูกนะบอกเลย แต่หลายคนต้องอยู่ยากเขาแหละ ใช่ไหมแม่
ใช่
ไม่อยากเสริมไงกลัวคนอื่นตกงานจริงๆแบบสารภาพจากหัวใจเลยถ้าเสริมมาถ้าเสริมมาเนี่ยหลายคนอาจจะตกงาน
ใช่ไหม
ก็เลยแบบโอ้เกรงใจเขาว่าอะไรอย่างนี้
พอแล้วแค่นี้ก็ได้ใจแม่ไปเยอะแล้ว
ที่ไหนได้ไม่มีตังค์ <laughs> รอสปอนเซอร์
โอ้โหไม่ได้ทำบอสไม่มีตังค์
รอสปอนเซอร์อยู่
เขาเก่งดีล่ะเธอ
แล้วแบบว่าร้านแม่คือเอ็นเอ็นแต่ในคลิปวันนี้ไม่ของจริงสวยมาก
ใช่ไหม
นึกว่าอยู่ในโรงแรม แล้วล่าสุด แอดมินผมอ่ะเดินไปหัวหัวดวนหัวทิ่มลงห้องน้ำพื้นต่างระดับ
อ๋ออ๋ออ๋อพื้นห้องน้ำบอสเท่ากัน
ปกติเขาคนอื่นมาเขาไม่เป็นไรแต่ว่านางตามไม่ค่อยดีไง
เออสายตาสั้นเหมือนพี่เลยพี่ก็สายตาสั้น
งงมาก จังหวะจังหวะนั้นก็คือไลฟ์สดด้วยนะ
มีคนสะดุดไหม
มีบ่อยบางคนถอยไปแล้วลุบลงไปเลยอ่ะ
แม้จังหวะไลฟ์สดเมื่อกี้มันมันติดภาพมันล้มอย่างเงี้ย
เหรอเออ
เออ
ไม่ได้หรอ
สร้างมหาพักสากแล้วกันประตูเนาะ ร้านแม่โอเดตใช่ไหมใช่ครับ เคยทำจมูกไหมหน้าจริงหมดเลยครับอันนี้คือหน้าจริงหมดเลยไม่เคยเสริมแต่ไม่เคยศัลยกรรมอะไรเลยครับ ผมไม่เคยทำศัลยกรรมอะไรทั้งสิ้น หน้าจริงของจริงไม่อิงนิยาย เอาอันนั้นมากินเนี่ย เพื่อนจะกินฟรีมั้ง กินกัน
ก็คิดดินไปอยู่
จะได้คุ้มค่า หน้าเนี่ยหล่อแล้ว ได้ไหมครับ จมูกผมจมูกผมโด่งไหม จมูกผมได้แค่นี้ พ่อกับแม่มาให้โอ้ พ่อกับแม่มาให้มาแค่นี้ อืม พี่ต้องขอชิลาบ้านเนี่ย เขาเปิดเลฟเฟอร์เรมมาเป็น ดารา จี เอ็ม เอ็ม ดาราสองวันอย่าง เลฟเฟอร์เรมมาเดียว นางไปชอบพระเอก อันอย่างมา เรื่องนึง เขาเป็นคู่จิ้นกันนี่แหละนางก็เลยให้บอสหล่อมันเขาเจ้าเขานะ ก็เลยให้บอสมาทำผม พี่บอก ใช่แบบเอา เอามันนี่เรียกออกดิ
ไม่เห็น
ผมไม่ได้เรียก พี่แท็กสวัสดีครับ พี่แท็กแม่งโคตรหล่อ เลขออกแปดเก้าห้าบูยอุ้ยบอเดี๋ยวบอเดี๋ยว อะไร เลขมงคล ไม่มีอย่างไรอันนี้ด้วยเอามากินดีกว่า
มีคนขับด้วย
เพื่อได้กินฟรี
มีขนมหลายแบบนะ
ห้าม ห้ามพิมพ์เรื่องเลขนะไม่เอานะผิดกฎผิดกฎหมาย
มีอันนี้ด้วยกินไหม กล้วยธัญพืชของพี่สาวพี่
แบรนด์ใครแบรนด์แม่เหรอ
ใช่แบรนด์ของพี่สาว
กล้วยหนึบกุนปุ้ย
ใช่
ไหนดูซิ
พี่ก่อนเดี๋ยวไม่ทัน
อ่ะคุณแก่แล้วรอแม่ก่อนงั้น ผมทำผมเอาใจใคร เอาใจตัวเองครับ เอาอย่างแม่เอาลง
เอามา
เนี่ยเขาบอกว่ากล้วยหนึบคุณปุ้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะของพี่สาว
ของพี่สาวแม่โอเดต
ใช่กล่องละห้าสิบบาท
จะลองชิม จะลองชิมดูว่าเป็นยังไง ถ้าอร่อยจะสั่งกินอีก
ส่งตรงมาจากพะเยากับเชียงรายของเหนือส่วนส่วนของส่วนของพ่อแม่ของที่บ้านเอง
อืม อืม มีกล่องไหมฮะ
<laughs> มีเยอะเลยเดี๋ยวให้เอากลับด้วย
<laughs> พูดเลย
อุ้ยดูดิแฟนคลับเขาเยอะมาก
อืม อร่อยนะ พี่น้อง
ทำไมเป็นคนน่ารักอย่างนี้
มันหวยอะไรนะเนี่ยมันโรยอะไรนะ
<laughs> มันโรยงาแล้วก็ธัญพืช
อืม
ใช่เพื่อสุขภาพ
ร้านนี้ดีๆนะทำผมมีอะไรให้มีอะไรให้ลูกค้ากินมาก
ไวน์ก็มีด้วยล่ะ <laughs> แต่ไม่มีที่เปิดจุกมีแต่ไวน์
มันจะไม่ได้กลับบ้านไหม
ไอหัวเปิดอ่ะอัน ไม่มีลูกค้ามาฝากเหมือนกันอยู่ในตู้
อืม อร่อย
ห้าสิบบาทของคุณปุ้ย
ห้าสิบบาทถูกอยู่นะแม่เพราะเขาเขาโรยธัญพืชนี่เยอะมากเลย
ใช่ รอบที่แล้วขายไปสองพันกว่ากล่อง
แม่ขายเองเหรอ
อ่าพี่โพสขายเอง
ป๊าบ
นางก็ได้ได้เห็น
อืม
เออช่วยนางทำแล้วก็เป็นพี่สาวจริงๆที่คลอดมาด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยทำใช่
พี่พ่อแม่เรากันบ่ อืม
นางเป็นครูนางเป็นทำงานอยู่ราชภัฏ
มาร้านนี้ก็อาหารกินดีเยอะนะเอ่อทำผมร้านนี้มีอาหารขนมเยอะมากข้างหลังมีแต่ขนมด้วย
<laughs> ใช่พี่แจ็คก็โดนแต่ไม่มีผู้ชายเลยบ้านเนี้ยขาดผู้ชาย รับสมัครจะได้ผัวอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ผมให้
<laughs> มาเอา
ไม่อยากได้ความปวดหัวไหมล่ะ
ฮะ
อยากปวดหัวเพิ่มไหม
<laughs>
ถามก่อนชีวิตสงบสุขดีหรือยัง
แต่ตอนนี้สงบสุขดีละ
เออ
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวมันปวดหัวจริงๆ
<laughs>
ขอบคุณนะครับ
ครับผม ร้านครัวเด็ดใช่ไหมคะแม่นจ้า โอ้ยร้านคนดังพวกเราคงจะเบอร์หรอพี่น้อง อยู่รังสิตเนี่ย วันนี้อยู่รังสิตนั่นเนี่ยอยู่กรุงเทพ อร่อยมากเลยว่ะ มันเป็นแกว่ง กล้วยแห้งบ่กล้วยสาบบ่กล้วยเนื้อ
กล้วยอบ สาบหรืออบ
แม่ตัดผมไหม แม่ตัดอยู่บ่ แม่ตัดเอ๊ะเอื้อเอื้อเห็ดสีวะ ตัดอยู่พังตัดอยู่มั้งว่าบ่ตัด ให้ว่าตัดมั้งตัดปะวะ
ไม่ต่างน้องเออผมร่วง
เอากับตัดผม เพื่อนเฮ็ดตัดผมบอกว่าบ่หลัว หัวแต่เพิ่นดังเรื่องสีผม
ทำแต่เคมี
เพิ่นดังเรื่องเฮ็ดสีผม ดังมาก พี่จ๊ะอาสยามไอพี่จ๊ะนงพนีก็ ร้านนี่แหละ ประจำร้านแก แต่เบื้องตามพี่จ๊ะก็เห็น กาแฟขึ้นนครหรอปะ มันก็กดอยู่เหลือข้างหรอปะ
อีกสิบนาที
วันนี้ผมไม่ได้ทำสีดำนะครับ สีทองก็ไม่ใช่ ทำผมสีตามดวง หมอดูบอกให้ทำผมสี เราจะเจอเนื้อคู่ ผมก็เลยรีบทำเลยนี่ ผมโทรไปหาหมอดูสองวันก่อนเขาบอกว่า ถ้าอยากเจอเนื้อคู่ให้รีบทำเปลี่ยนสีผม ก่อนปีใหม่ หลังวันที่ห้ามกราจะเจอเนื้อคู่เขาบอก ก็เลย รีบมา กดไม่ทัน กว่า หลังห้ามกราจะเจอเนื้อคู่
อาจจะเจอเนื้อคู่อาจจะเจอคู่อริก่อน
คู่อริ คู่อริเยอะมากเลย
เอามันก็ทำอยู่ ว่าไงแม่ ไม่เอาแบบเป็นแบบสอบ เอาแบบใส่กระเป๋าได้ไหม
แต่จริงๆคือเจอแล้วนะ อยู่ไหนนะครับไม่เห็นเจอเลย ไม่เห็นเจอเลย เนื้อคู่เป็นตัวยังไง เนื้อคู่เป็นตัวจังได มองไม่เห็น
แบบนี้มันใหญ่ไป
มองไม่เห็น เชิญคุยข้างนอกเข้านี่ เนื้อคู่เป็นตัวยังไงไม่รู้ รู้แต่ว่าเนื้อสด ขนมร้านเขาคุณแม่เขามีขนมให้ลูกค้ากิน ร้านแม่เราก็เหมือนร้านเรา คือเราไม่น่าไปแบบสองเลยบอเคลียร์เวลาได้ยังวันนี้คืนนี้ เพื่อนไล่บอสอง
เอาไม่ต่อ เคาะสองเลยใช่ไหม
ขอรวมมาฟาว อาจจะไม่เกินสองบางสิแต่ว่าประมาณสอง ถ้าไม่จีบก็ไม่เจอ จีบใครอ่ะ จีบผู้ใด ต้องหาไปจีบผู้ใด ขวัญเอ๋ย ผมไม่รีบร้อนหรอก ผมอยู่เรื่อยๆ ใครรับได้ก็รับ ผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้ ที่มีแต่ความจริงใจความน่ารัก ความศรีธัญญา แฮ่ อะไรวะ รับผมเข้าบาร์โฮสหน่อยครับ ได้นะคุณทะคุณธีรพงษ์อ่ะ โอ้ยนึกว่าพาพนะทำสีผมครับ เมื่อวานนี้มีคนไม่ทันยาดมเยอะนะ มีคนเนี่ยได้ยาดมไหมเพราะว่าผมไปถอโรงงานให้แล้วได้แค่พันออเดอร์วันนี้ได้แค่พันบ้าน อืม ได้แค่พันบ้าน ยาดมเมื่อวานผมขายแบบ ชั่วโมงเดียวหลายหมื่นกระปุกอะ คิดดู ผมทำเพื่อ ยาดมฟินแฮงปกติผมขายเท่าไหร่ วันนี้ใครไม่ถูกใครไม่ถึกใครไม่ได้แบบว่าสมหวังเรื่อง เรื่องเลขมาซื้อยาดม เอาอย่างนี้ ปกติผมขายเท่าไหร่พี่ ผมขอราคาแบบ จึ้งจึ้ง จุกจุกอุบจุกจุกอุบ วันนี้ถ้าเกิด เอฟ ซี อยากได้ราคาพิเศษ ร้อยเดียวสามปุกเอาไหม แต่ผมขอหัวใจแสนดวงก่อน ผมขอหัวใจแสนดวงก่อนเป็นราคาที่ขายถูกที่สุด แม่ มาขายของนะร้านแม่เลย แม่ขอขายของร้านแม่หน่อยนะ
ได้เลย
อย่าว่าลูกเด้อ
ขายไปเลยคนขยันเนาะอยู่ที่ไหนก็เหนื่อย
<laughs> แม่บอกว่า แม่บอกว่าอยู่เนี่ย
เพราะเขาจะซื้อไหนก็
แม่บอกว่านี่เนี่ยน้องคนขยันมันไปทุกที่เลย
จริง
มาทำผมร้านกรุงเนี่ยเอาของมาขาย
โอ้ขยันจริงอยู่ที่ไหนก็เป็นเงินเป็นทอง
ผมขอใจหนึ่งแสนดวง